ิจกรรมความเพียรมหนาจากักรพรรดิครั้งที่15หรหัสเพียร5381มงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริธิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาบริมิตะปุญญาธิการาสัพพันตรายานิวาระณนะสมัติสักพระวันโตอรหันโตสัมมาสัมพุทธสัทวติงสมหาัปุริสัรัคาน,านานานุภาเวนะ อักษรียานุพยัญชนะนาุภาเวนะอัตุตะรสะตัมังคารานุภาเวนะฉพันทะสัพพนารังสียานุภาวนะเกตุมาลานุภาเวนะทะปรินมิตานุภาเวนะทะอุปปารมิตานุภาเวนะทสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะสีสัตสมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุพา เวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภาลานุภาเวนะเยยะธรรมะนสุภานุภาเวนะจตุราศีติสหัสสะธรรมคคันทานุภาเวนะนวโลกุตตระธรรมานุภาเวนะอัถังขิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิยานุภาเวนะ ฉะระพิญญานุภาเวนะจะตุสัจจายานุภาเวนะทัศภะยานานุภาเวนะสัพพัญุตะยาน,านุภาเวระเมตตากรุณามุทิตาอุเบขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะรัตนัตตยะสาราน,านุภาเวนะตุยหังสัเพโรคะโสกุปตะวะัตุคะโมมะ นสุปายาสาวินาสันตุสัพะอัตตายาปิวินาสันตุสัพภสังกปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตะวัสสชีเวนะสมังจิโกโหตุสัพพาอากาสัพปัปปตวะนะกูสมิงคันหาคังคามหาสัพมุทาอารักกาเทวตาสถาตุมเหออนุรักขันตุ พวัตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสทาสุธีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสถาสุธีพระวันตุเตพระวัตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสถาสุธีพระวันตุเตนักขตยักขปูตานางปาปะหะนิวารนาปริตตสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุป yani ัทเวีนักขัตยักขะกูตานังปาปะคะหะนิวารนาปริตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวีนักขัตยักขะกูตานังปาปะคะหะนิวารนาปริตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวีพัทเทกรตะรัตะคขาถาอาติตังนาวาขเมยะ นับปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตัมปะหีนันตังอปันตันจักอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันล่วงไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนัจโยธรรมังตถาตถะวิปสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะ นุคูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คอนแคลนในทำนันนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นั้นเนื่องๆให้คูกรงเถิดอัชเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามารณังสเวพึงทำความเพียนเสียในวันนี้แลใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหิโนสังคระรัตเะมหาเซนเสเนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเค้นกับมัจุราชผู้มีศสีนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาเตตาปิอโหรัตมะมตันติตังตังเวพัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกคเตมุนีติพระโมนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้แลมีความเพียรไม่เกียดคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีมันจเจริญด้วยประการรหลานี้แล อภินหะปัจเจเวคะะปัถชราธรรมมหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธรรมมหิพยาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้มารณะมารณะธรรมมหิมารณงอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิ มนาปหินานาพาโววินาพาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากการรักของจริงใจทั้งสิ้นไปกรรมมัสกรรมหิกรรมมทายาธากรรมมโยนิกรรมมะพันธุกรรมมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดลงเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัยอย่างกรรมมัง กะริสามิกันญานังวาปาปกังวาตัสสะยาทาทาทายาทาภวิสมนิเราจะทำกรรมอันไดไว้เป็นบุญหรือราบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป <c oughs> เอวังอิเมหิอภินหังปัจจะเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจาราอย่างนี้ทุกๆวันเทิญ